สวัสดีค่ะ
เฮ้ย คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันชื่อเอ็มม่าค่ะ
เอมม่า เฮ้ย ทำไมมีสองคนน่ะ
พวกเราคือผู้ช่วยส่วนตัวดิจิทัลสำหรับลูกค้าคนพิเศษของกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตแค่ปลายนิ้วครบจบในหนึ่งแอปพลิเคชัน คิดถึงนะคะดีใจมากที่เราได้มีโอกาสมาเปิดแอปพลิเคชันใหม่ เอ็มม่า ซึ่ง เอ็มม่า คือผู้ส่วนตัวดิจิทัลด้านสุขภาพและประกันชีวิต
ครับ
ที่จะคอยดูแลแล้วก็อยู่ใกล้ๆคุณตลอดเวลา และเอ็มม่าพร้อมที่จะหาคำตอบสำหรับทุกคำถามของลูกค้าของเรา นะคะ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจและประทับใจกับการบริการของกรุงไทย-แอกซ่าค่ะ เรามีหลายปัจจัยที่ทำให้เรามองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะให้เอ็มม่าเข้ามา ใช้ในประเทศไทย 1. เทคโนโลยีเปลี่ยนไปรวดเร็วแล้วก็บริษัทของเราได้ลงทุนเพื่อจะมีนวัตกรรมใหม่ๆตลอดในด้านเทคโนโลยี 2. เราได้เห็นพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนไปในรอบ 18 เดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังจากเราได้ผ่านช่วงของโควิด-19 นะคะ
ครับ
ตอนนี้ลูกค้าแล้วก็ทุกคนเริ่มชินกับ self-service แล้วก็การใช้แอปพลิเคชันต่างๆค่ะ
อืม
และ 3 อีก factor หนึ่งเราได้เห็น ความต้องการ demand ของประกันสุขภาพเพิ่มขึ้นด้วยค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
ถ้าเปรียบเทียบปีที่ผ่านมากับปีนี้ เบี้ยประกันที่มาจากแผนสุขภาพเติบโตประมาณ 45% นะคะ
ว้าว
ซึ่งเราได้ดู factor ทั้งหมด แล้วปกติเราต้องนึกถึงลูกค้าเป็นที่หนึ่งของเราเราเป็นบริษัทที่มองถึง
ครับ
customer first นะคะ เป็น core value ของเรา ซึ่งเรามองว่าทั้งหมดทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่จะให้เอ็มม่า เข้ามาใช้ได้ในประเทศไทยนะคะ ภายในสิ้นปีนี้นะคะ น่าจะมีลูกค้าที่จะลงทะเบียนมาใช้ เอ็มม่า by AXA สูงถึงประมาณ 300,000 คนนะคะ
ครับ
แล้วถ้าเรามองถึงปีหน้า คาดว่าภายในสิ้นปีหน้าขั้นต่ำน่าจะประมาณ 500,000 คนค่ะ
อื
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือความพึงพอใจของลูกค้า
ครับ
ซึ่งปกติเราจะวัดความพึงพอใจของลูกค้าในแต่ละเดือนตาม NPS Net Promoter Score นะคะ ซึ่งณวันนี้เราเป็นอันดับหนึ่งในด้านของ NPS ของประกันสุขภาพ คาดหวังว่าปีหน้าเราจะรักษาไว้ความเป็นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
ในความพึงพอใจของลูกค้านะคะ
อืม
สำหรับจุดเด็ดของแอปพลิเคชันนะคะ EMMA by AXA อยากจะบอกว่าปัจจุบันนี้ค่ะดิจิทัลเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญกับชีวิตประจำวันของเรานะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
ครับ
อันแรกเนี่ยที่อยากจะพูดก็คือว่าคุณสมบัติในเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือว่าเรามีบริการที่เรียกว่า symptom checker นะคะก็คือตรวจสอบอาการเบื้องต้นด้านสุขภาพนะคะ โดยที่ว่าเราใช้ข้อมูลที่เป็นฐานข้อมูลจาก มาโยคลินิกซึ่งเป็นองค์กรชั้นนำระดับโลกเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับ
ถัดมาก็เป็นในเรื่องของการปรึกษาแพทย์ออนไลน์นะคะ หรือ telehealth นะคะ
ครับ
โดยที่เราบริการในเรื่องของการส่งยาถึงบ้านได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงบริการถัดไปก็คือบริการนำทางไปยังสถานพยาบาลเครือข่ายนะคะ ด้วยโดยแผนที่ Google Map นะคะ อันที่ 4 ก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยให้บริการในเรื่องของการปรึกษาในเรื่องของแพทย์ความเห็นที่ 2 หรือ Second Medical Opinion นะคะ
ครับ อืม
ถัดไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบริการบทความทางด้านออนไลน์ต่างๆนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพนะคะ
ครับ
อันสุดท้ายก็คือเรื่องเกี่ยวกับ care coordination นะคะ ก็คือบริการที่เราให้มานานแล้วล่ะค่ะที่เรามีการส่งแพทย์พยาบาลไปเยี่ยมลูกค้านะคะที่สถานโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
ที่เราเรียกภาษาไทยว่าบริการแคร์คุณกว่าใครนะคะ ลูกค้าเนี่ยค่ะสามารถที่จะสอบถามในเรื่องของ ข้อมูลเบื้องต้นของกรมธรรม์นะคะ
อือฮึ
ขอหนังสือรับรองการชำระเบี้ยประกันนะคะ
ครับ
การชำระเบี้ยปีต่ออายุนะคะ
ครับ
สามารถขอดูบัตรกรมธรรม์อิเล็กทรอนิกส์ได้ทาง EMMA by AXA นะคะ
ครับ
แล้วก็ยังสามารถที่จะ ทำอะไรอีกหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบสถานะของกองทุนนะคะ
ครับผม
อ๋ออีกอันหนึ่งค่ะที่ลืมไม่ได้ก็คือว่าจะมีในเรื่องของโครงการ privilege นะคะ ซึ่งเราให้กับลูกค้าคนสำคัญของ บริษัทกรุงไทย-แอกซ่าประกันชีวิตตลอดระยะเวลา 365 วันนะคะ
ครับ
รวมไปถึงอันสุดท้ายก็คือ เอ็มม่าพูดคุยกับเอ็มม่าค่ะ หรือเอ็มม่าแชทบอทค่ะนะคะ
อืม
จริงตัวหญิงเองเนี่ยแต่ก่อนก็เป็นคนที่ทำเรื่องกรมธรรม์สุขภาพใช่ไหมคะแต่ก่อนเราต้องโทรหาตัวแทนเนาะ
อะฮะ ครับ
จะไปไหนเราต้องโทรต้องนัดต้องอะไรหญิงคิดว่ามันเป็นความยากลำบากของยุคนี้
อืม ครับ
ยิ่งยุคที่ work from home ด้วยบางทีการไปหาหมออะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะ
ใช
การมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถทำทุกอย่างจบภายในฝ่ามือของเราเนี่ยหญิงว่า
่ อืม
มันตอบโจทย์มากๆค่ะ
ครับ เนาะ
ถ้าเราคุ้นชินกับการใช้ธุรกรรมแบบธนาคารบนโทรศัพท์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราทำง่ายมากตอนนี้เรากำลังใช้วิธีเดียวกัน
ครับ ครับ
มาอยู่ในโทรศัพท์ในการเช็คเรื่องของสุขภาพ ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะ
ใช่
คือมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นขนาดไหน
เนาะ
นะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองได้ใช้ดูจริงๆ เพราะว่าหญิงเองใช้แล้วเนี่ยหญิงรู้สึกว่าหญิงประทับใจมากๆ
ครับผม <laughs>
ใช่